อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร หัวข้อไม่ไหวจะเคลียร์ตอนที่2ฟังและอ่านการถอดเทปคลิปเสียงแพทองธารฮุนเซนเมื่อไปเทียบกับมาตรฐานจริยธรรมของนักการเมืองอาจเทียบให้เห็นได้ดังนี้ ประเด็นเกียรติภูมิของประเทศข้อที่ 6 และเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งข้อที่ 17 1 นาทีที่ 0.58 บอกว่าไม่อยากให้ uncle ไปฟังคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าถ้าไปฟังแม่ทัพภาค2เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย 2 นาทีที่ 1.35 เพราะตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาแม่ทัพภาค2อยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันไม่ประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ 3 นาทีที่ 2.06 บอกให้ท่านฮุนเซนเห็นใจหลานหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนในประเทศไทยเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว 4 นาทีที่ 12.32 เดี๋ยวเราก็จะไปคุยกับเรากับผมว่ายังไงแต่ถ้ามัน work กันยังไงก็โดยจะส่งบอกพี่ฮวดว่ามันเรียบร้อยไหม 5 นาทีที่ 13.03 คำพูดที่ในเครียงขวดแปลให้ฮุนเซนฟังเป็นภาษาเขมรเมื่อถอดความเป็นภาษาไทยพ่อครับสรรพนามเรียกคุณเซนเขาบอกว่า 1. พ่ออยากได้อะไรพ่อสวมข้อความมาหาอิงได้เลยอิงจะทำให้พ่อสิ่งที่เมื่อพ่อโพสต์ 6 นาทีที่ 16.46 คำพูดที่ในเกลียงขวดแปลให้ฮุนเซนฟังเป็นภาษาเขมรเมื่อถอดความเป็นภาษาไทยเขาบอกว่าเมื่อทำงานนั้นเสร็จแล้วจะกลับมารายงานให้คุณพ่อทราบครับประเด็นจริยธรรมในเรื่องผลประโยชน์ชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนข้อที่ 7 นาทีที่ 12 ตอนนี้ก็คือรัฐบาลสั่นคลอนที่สุดแล้วตั้งแต่อิงเป็นนายกมา
MOU 43 เนี่ยนะครับลดความขัดแย้งได้จริงหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมามันคือการเพิ่มความหน่อมแนม ความอ่อนแอความไม่แข็งแรง กับการถูกละเมิด วันนี้ในพื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ย ก็มีการพบการวาง ทุ่นระเบิดกันอีกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะตกลงกันใดๆนะครับจะชื่ออะไรก็ตาม จะเจรจากันระดับไหนเนี่ย มันเป็นคำสัญญาที่ว่างเปล่า คำสัญญาใด บันทึกข้อตกลงใด ที่ไม่สามารถปฏิบัติกันได้ที่ลดความขัดแย้งก็คือเราไปสยบยอม
อืม
ในที่ผ่านมาเนี่ยที่ว่าไม่มีปัญหาลดความขัดแย้ง คือยอมให้เขารุกเข้ามา แล้วก็เราพับเพียบ แล้วก็บอกว่านี่คือลดความขัดแย้ง แต่ว่าเมื่อประเทศไทยยืนตัวตรงขึ้นมา มันก็มีความขัดแย้ง เพราะฉะนั้น MOU ปี 43 หรือแม้กระทั่งปี 44 ก็ตามนั้น ไม่ได้ลดความขัดแย้ง แต่ว่ามันจะเพิ่มความหน่อมแนมให้กับประเทศไทยตามลำดับ และเราก็จะสูญเสียตามลำดับ
ค่ะ
ผมไม่อยากขัดใจกับแม่ทัพภาคที่หนึ่ง เพราะว่าคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านมากอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับแต่ว่าการทำหน้าที่ เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ทหารเองนั่นเนี่ยนะครับ ซึ่ง จะต้องมีหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดิน และผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับ อารมณ์ความรู้สึกก็แตกต่างกันนะ เพราะเนี่ยนะครับ สถานการณ์ที่ผ่านมา ที่มันดูราบเรียบสงบเรียบตามที่ผมบอก เพราะเขารุกคืบมา สร้างบ้าน นะครับครอบครอง ผืนแผ่นดินไทย และแผ่นดินไทยคนที่มีหน้าที่ไปเพิกเฉย แล้วก็บอกว่าที่อยู่ได้เนี่ย เพราะบันทึกข้อตกลงอันนี้ นะครับตามความที่ได้เล่าให้ฟังนั้น ผมก็ถามกลับไปว่า เราจะนะครับอยู่ในสภาพอย่างนี้กันจริงหรือเปล่า ทีนี้นะครับในส่วนของคุณภูมิธรรม รักษาการนายกรัฐมนตรี วันนี้ก็ฟ้องเป็นหลัก นะครับ ฟ้องกันตั้งแต่อาจารย์จ๊ะ หมอวรงค์
อ๋อ ใช่
นะครับก็เรียงกันตามลำดับ ทีนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยก็ไปคุยให้ไปคุยกับใคร
นะก็ จะคุยส่วนแต่ให้คุยเป็นการส่วนตัวนะคะก็มีกับรัฐบาลแล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ได้อะไรแบบนี้
คุยกับใคร ผมจะหารือว่าให้คุยจริงไหม
อืม
นะครับเพราะว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย
อ๋อให้มาคุยกับคุณภูมิธรรมเลยค่ะนี่มาคุยกันเท่านั้นเองจะคุยกับตนหรือกระทรวงการต่างประเทศก็ได้
คือเดี๋ยวผมขอหารือกับพรรคพวกก่อนว่า จะคุยกับคุณภูมิธรรมหรือเปล่า เพราะในอดีตเวลาใครชวนคุยนั้นเนี่ยพอเอาจริงๆเนี่ยวิ่งหนีก็มี อยู่คุยก็มี ไม่ได้เรื่องก็มีได้เรื่องก็มี แต่ว่าก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราก็ยึดประโยชน์ชาติบ้านเมืองกันเป็นหลัก ความเห็นต่างกันได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าความเห็นต่างต้องอยู่พื้นฐาน ของประเทศ ที่จะต้องนะครับเป็นหลักการที่จะมีการพูดคุยกัน แต่ว่าณขณะนี้ก็เพียงแค่ฟังคำพูดของคุณภูมิธรรม ส่วนทางคณะเนี่ยเขาคิดอ่านกันอย่างไรต้องปรึกษาหารือกัน แต่ความเห็นผมบางทีก็อยากจะถามต่อหน้าเหมือนกัน นะครับเพราะไม่มีอะไรสลับซับซ้อน และก็ไม่รู้ว่าสัปดาห์ต่อไปเนี้ยนะครับในวันพฤหัส ที่28ก่อนวันที่29วันหนึ่งนั่น
ค่ะ
ญัตตินะครับเรื่องยกเลิก MOU ปี 43 ปี 44 โดยผู้เสนอคุณสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องผู้แทนราษฎรภูมิใจไทยจังหวัดกระบี่ จะได้บรรจุวาระพิจารณา และก็ในส่วนภาคประชาชนก็เสนอร่างประกบโดยวาจาเป็นญัตตินั้น จะมีเหตุให้มีการสั่งปิดการประชุมอีกหรือไม่ เพราะนี่นะครับ สิ่งหนึ่งที่ รัฐบาลพึงจะต้องรู้และผมคิดว่าเขาก็ต้องรู้เหมือนกันว่า บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับที่เขาเรียกแต่ละส่วนหน่วยงานมาประชุมตามลำดับนั้นเนี่ย ข้อมูลบางเรื่องเนี่ยนะครับ มันมีมากนะครับที่สามารถอภิปรายในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ ในส่วนของภาคประชาชนเราก็ควานหาข้อเท็จจริง อีกด้านหนึ่งนะครับไม่มีลักษณะของการเรียกมาซักถาม ตอนสมัยผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็เรียกมาซักถามซักกันรายละเอียดยิบนะครับจนกระทั่งรู้ที่มาที่ไป แต่ละเรื่องราวโดยเฉพาะผู้ที่รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็วาดหวังว่า พฤหัสหน้านั้น สภาผู้แทนราษฎรก็ควรจะหยิบยก เรื่องชาติบ้านเมืองอย่าไปเบี่ยงเบนมันไม่มีประโยชน์นะครับคนก็ยิ่งมีความสงสัย กันมากยิ่งขึ้น ถ้ารัฐบาลเนี่ยนะครับมั่นใจว่าตัวเองสุจริตใจจริง ไม่มีอะไรต้องกังวล ผมก็เชื่อว่าในเรื่องนี้ฝ่ายค้าน นะครับหรือแม้กระทั่งฝ่ายรัฐบาลเองก็ตาม นะครับในก้นลึกของหัวใจนั้น ควรจะคิดเรื่องชาติบ้านเมืองกันเป็นหลักมากกว่าเรื่องการเมืองซึ่งการเมืองมันเรื่องเล็กมากนะครับไปว่ากันในสนามการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็ไปย่อยยับไอ้นั่น ดับศูนย์กันที่ตรงนั้นแต่ว่า ในสถานการณ์เฉพาะหน้านี้ เราเห็นว่ามันไม่มีวี่แวว ว่ามันจะจบลงอย่างไร เรานี่นะครับก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับจุกจิกวางทุ่นเจอระเบิด นะครับ
โดรน
โดรน ซึ่งความจริงก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันว่าแต่ว่ามันจุกจิกอ่ะ มันรำคาญ
ค่ะ
นะครับเหมือนคดีความอ่ะผมก็รำคาญก็บอกไม่รอดนะแต่ว่าผมก็รู้เส้นทางแต่ละเรื่องราวในแต่ละคดีนั่นแหละ เพราะเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราแลเห็นก็คือว่าณขณะนี้สถานการณ์ของบ้านเมืองมันไปไกลมาก วิกฤตต่างๆนะครับจนประเทศเราจะกลายเป็นประเทศที่ตามหลัง นะครับในภูมิภาคอาเซียนหลากหลายด้านไปแล้ว
ค่ะ
การศึกษานี่แพ้ลาวไปแล้วนะครับนี่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าอย่างไรก็ตามนั้น เราก็ต้องดูผลของวันที่ 29 ซึ่งผมก็บอกกับพี่น้องประชาชนได้เตรียมใจไว้สองด้าน นะครับไม่ว่า ด้านบวกด้านลบรอดหรือไม่รอด เพราะมันเกี่ยวข้องกับอนาคต นะครับในกรณีเรื่องไทยกัมพูชาเรื่องภายในประเทศนี้นะครับเรื่องเศรษฐกิจแทบจะไม่ต้องพูดถึงว่ามันจะนำพา สู่ความเสียหาย ยับเยินกันอย่างไร เพราะนี่นะครับ ถ้ารอดประชาชนจะทำยังไง
อืม
ไม่รอดนี่นะครับคนที่จะมาเป็นจะอยู่ภายใต้อานัตคลิป หรือว่าผลประโยชน์ความขลาดกลัว นะครับใดๆนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเอง ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์ชาติ หรือว่าประชาชนจะเพิกเฉยจะนิ่งเฉย น้อมรับยอมรับชะตากรรม นะครับในเรื่องส่วนตัวเราอาจจะยอมรับชะตากรรมกันได้ แต่ว่าเรื่องของบ้านเมืองนั้น เราต้องคิดอ่าน นะครับแต่แน่นอนที่สุดนั้นเราก็จะไม่ไปละเมิด การทำหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือส่วนงานใดๆก็ตาม แต่ความกังวล นะครับที่เราเองก็ได้เห็นโดยประสบการณ์ ต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งว่า เหตุที่บ้านเมืองเรามันไม่ไปถึงไหนกันนั้น คือการใช้กฎหมาย นะครับ ในบางเรื่องในบางกรณี นะครับไม่ได้เป็นไปตามที่ควรจะเป็นนับตั้งแต่คดีซุกหุ้น ภาคหนึ่งนั้นนะครับลองไปดูคำวินิจฉัยทั้ง ส่วนรวมส่วนตัว นะครับหรือว่าคำวินิจฉัยกลางนะครับ แล้วก็ไปลองไปสอบถามคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะนั้น ก็จะได้พบความจริงว่าการเปิดประตูเนี่ย นะครับนำไปสู่ปัญหาเรื่องราวต่างๆกันมามากมายนั้น มันเป็นชะตากรรมที่บ้านเมืองไม่ควรจะได้รับในสิ่งนั้น คือณวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็มีความคาดหวังว่า รัฐบาล นะครับ เราต้องได้คนที่ไม่อยู่ภายใต้อานัต และเคยเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่ได้สร้างความเสียหายใดๆ กับชาติบ้านเมืองในเรื่องของดินแดน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความเห็นผมก็คือว่าผมไม่ขัดข้องเลย นะครับว่าใครจะเป็นใครก็ตาม แต่ว่าถ้าอยู่ภายใต้อานัต หรือมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมกับทางกัมพูชานั้น สงครามนี้ไม่มีวันจบ และนี่นะครับก็อยู่ท่ามกลางความอีหลักอีเหลือ รบก็รบไม่ขาดไม่ใช่รบไม่ขาด
อืม
นะครับเจรจาก็เจรจาไม่ขาด
ค่ะ
ก็คือไม่มีวันจบ เป็นสงครามที่ไม่มีวันจบ แต่สถานการณ์ของประเทศมันอยู่แบบนี้กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องไปดูว่ารากเหง้ามันคืออะไร นะครับและที่เป็นอยู่มันคืออะไร